กิจกรรมกปลแล้ว
ครับวันนี้กรมการพัฒนาชุมชนโดยสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน กลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาทุนชุมชนได้มา ร่วมจัดเวทีประชาคมเพื่อคัดเลือกกิจกรรมพัฒนาทุนชุมชนของบ้านสถาน 2ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากกิจกรรมปี 2554 ซึ่งมีโครงการพัฒนาทุนชุมชนดีเด่นของบ้านสถาน 2ซึ่งเป็นโครงการตะบันน้ำซึ่งปีต่อมาปี 2555 นี้กรมการพัฒนาชุมชนพิจารณาแล้วเห็นว่าหมู่บ้านนี้มีกิจกรรมพัฒนาทุนชุมชนที่มีแนวความคิดเชิงสร้างสรรค์และสามารถตอบสนองนโยบาย เศรษฐกิจสร้างสรรค์ของกรมการพัฒนาชุมชนได้เป็นอย่างดีกับทั้งสามารถเป็นต้นแบบสำหรับหมู่บ้านอื่นๆในประเทศได้ก็เลยนำทีมงานมาร่วมจัดกิจกรรมกับชุมชนเพื่อบันทึกเป็นสื่อวิดีทัศน์และเผยแพร่ให้เป็นต้นแบบสำหรับหมู่บ้านอื่นๆของกรมการพัฒนาชุมชนในปีต่อๆไปซึ่งคาดว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์จะเป็นทิศทางหนึ่งของสำนักงาน พัฒนาชุมชนจังหวัดในการสนับสนุนให้ชุมชนขับเคลื่อนทุนชุมชนของหมู่บ้านทุกหมู่บ้านให้สามารถพึ่งตนเองได้ในระยะต่อไป